มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบกูคูผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูคูของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น THREL หรือว่าบริษัทไทยรีไลฟ์ Assurance Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัวไทยรีไลฟ์นะครับ เขาเป็นบริษัทผู้ประกอบธุรกิจประกันภัยต่อด้านประกันชีวิตทุกประเภทนะครับ โดยเบี้ยประกันภัยรับส่วนหนึ่งถูกกันไว้ใช้เป็นเงินสำรองในการประกันชีวิต แล้วก็ดำเนินการบริหารเงินสำรองประกันชีวิต โดยนำไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ครอบคลุมภาระที่จะเกิดขึ้นในการประกันชีวิตต่างๆนั่นเองนะครับ โดยตัวการเงินนะครับ งบ รายได้เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบปี สองพันยี่สิบสาม กับปี สองพันยี่สิบสอง ตัวกำไรลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year กันเลยนะครับ ตัวหนี้สินลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year งบการเงินดูก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับไทยรีไลฟ์นะครับ ตัว พี อี โดดไปอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เท่ากันเลยนะครับ แปลผลง่ายๆก็ลงทุนราคานี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ แต่ถ้ามองจากตัว พี บี บี Book Value ยังถือว่าต่ำ Book นะครับ ได้น้อยกว่าหนึ่งนะครับ เคสนี้ได้ ศูนย์จุดเก้าแปด เท่านะครับ แปลผลง่ายๆถ้าเข้าราคานี้ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองนะครับ ดี อี Ratio ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ได้หนึ่งเท่าพอดีนะครับ หนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ ยิวปันผลมีมาให้พอสมควรที่ สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รอลุ้นการพลิกฟื้นธนาคารนะครับสำหรับบริษัทไทยรีไลฟ์นะครับ ผู้ใดสนใจหุ้นของเรื่องของบริษัทรับประกันภัยต่อประกันชีวิต ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันก่อนลงทุนในเชิง วี ไอ ด้วยนะครับ แต่ถ้าผู้ใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไป ใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มัน เพื่อที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อน อย่าไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณ take profit ทำกำไรตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินโค้งตัดเส้นสีแดงลงแล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนเป็นแท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ time frame day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น time frame day เพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ